ครับสวัสดีครับ ตอนนี้เรา มาพูดถึงเรื่อง เนินพฤหัสบ้างนะครับ เนินพฤหัสก็จะอยู่ใต้นิ้วชี้นะครับใต้นิ้วชี้ซึ่งเป็น ใส่ดาวหมายเลข5ตรงนี้ ก็คือคุณธรรมเกี่ยวกับความซื่อสัตย์ ชื่อเสียงเกียรติยศ เป็นที่ยอมรับของสังคมการ เป็นผู้นำ หรือว่ามีทรัพย์สินด้วยนะครับดูเป็นมีที่ดินของตัวเองไหม ก็ดูได้อยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าหากว่าเนิน ถ้าหากว่ามันมีเส้น3เส้นมีเส้นอย่างเงี้ยครับก็เรียกว่า เส้นพฤหัสเหมือนกันนะครับ ก็คือว่า มีความเด่นมีความ เจริญ มีคนยกย่อง นะครับหรือว่ามีใจเมตตาโอบอ้อมอารี ก็ได้นะครับหรือจะมีเส้นตั้งขึ้นอย่างนี้ก็ได้อย่างนี้ ตั้งขึ้นอย่างนี้นะครับ เพราะนั้น เท่ากับว่าการทำงานหรือธุรกิจต่างๆนั้น ได้ใช้ความสามารถของตนเองจนกระทั่งประสบความสำเร็จ นะครับทีนี้ถ้าหากว่ามีดาว ที่พฤหัส ก็แสดงว่า มีคนนิยมชมชอบมีความศรัทธา มีชื่อเสียงดี มีความรุ่งโรจน์ และก็ผลงานเป็น ที่ศรัทธาของสังคมอันนี้เราอาจจะดูพวกที่นักการเมืองดารา หรือว่า เจ้าใหญ่นายโตก็ได้นะครับ ว่ามีโอกาสไหม ถ้าหากว่าเป็นกากบาทลักษณะนี้ นะครับ ก็มีชื่อเสียงแต่งงานหรือยัง มีความรักและความกระตือรือร้นถ้าเป็นบางอาจารย์หรือว่าชอบใช้ถ้ามีกากบาทตรงนี้ก็แสดงว่าคุณแต่งงานแล้ว นะครับมันไม่หายเลยนะครับการเสียตัวครั้งเดียวก็จะขึ้นอยู่ตลอดเวลา ทีนี้ถ้ามันมีเส้น ตะแกรงขึ้น อันนี้ก็คือเขาเรียกว่า เป็นคนที่ทำอะไรที่มันกระตือรือร้นจนมากเกินไป แล้วก็ชอบโอ้อวด นะครับ ถ้ามีสามเหลี่ยม สามเหลี่ยมดีไหมดีอันนี้ก็ถือว่ามีอำนาจมีบารมี นะครับ ถ้ามีเกาะ เนี่ย ก็ไม่ดีอยู่แล้วถ้าเป็นเกาะก็แสดงว่าขาดการรับผิดชอบ ไม่กระตือรือร้น ในหน้าที่การงาน นะครับ ทีนี้ ถ้าหากว่ามีสี่เหลี่ยม เป็นไงครับมีสี่เหลี่ยม ขึ้นที่พฤหัส ก็แสดงว่าโอ้โห อันนี้ มีที่ดินของตนเองร่ำรวย นะครับ ร่ำรวยเงินทองมีที่ดินมี ทรัพย์สิน ทำธุรกิจจนร่ำรวยจะประสบความสำเร็จนะครับ ทีนี้เราจะดูว่า ถ้าเราดูว่าคุณหญิงคุณนายเขามีเส้นอะไร เขามีเส้นนี้3เส้น เขาเรียกว่าเส้นไซโลมอน ขึ้น3เส้นก็ไปดูแล้วกันว่าคุณจะเป็น คุณผู้หญิงหรือคุณหญิงบ้างไหม นะครับ